เห็นไหมคะทุกคน เล่นตั้งแต่เช้ายันค่ำ <laughs> เช้ายันค่ำเลยค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนทุกคน วันนี้มีคนดีใจแล้วหนึ่ง ตรวจโควิดนะคะ ผลเป็นลบแล้ว พร้อมออกค่ะครบ
Vado subito in the beach.
กักตัวครบวันที่สิบพอดี ผลเป็นลบแล้ว
Beach sole, beach sotto il sole, la pelle brucia sotto la luna ancora di più.
มันมันยิ่งกว่าถูกยิ่งกว่าถูกหวย You happy more of winter เอ่อ Super Lotto
Ah, però sono happy.
กินยาแล้วก็ จะไปกิน
I cannot stay here more.
กินยาแล้วก็จะไป สวัสดีค่ะ ได้ออกแล้วค่ะทุกคน ผลเป็นลบแล้วนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็นางเพิ่งนางเพิ่งออกไปจาก นางเพิ่งเมื่อเช้านางเพิ่งไปเอ่ออาบแดดมาพี่น้องนางไปหาดมากับหมู่เนาะแล้วก็ตอนเที่ยงนางก็เลยเข้ามาห้อง แต่ว่าตอนเช้าน่ะหนูยังบ่ออกไปเพราะว่าหนูรอแนวตรวจโควิดเนาะจ้ะแล้วเพิ่นเข้ามาเพิ่นได้ซื้อแนวตรวจโควิดมาให้หนูตรวจ ผลหนูก็เลยเป็นลบหนูก็เลยสามารถออกมาได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าหนูก็บ่มีอาการอิหยังอยู่แล้ว ตามที่
Ho cancellato, eh, Alberto.
อ่าผลเป็นบวกมากก็แค่เสียงเปลี่ยนแค่นั้นเนาะจ้ะบ่มีอาการไข้
Se l'ho cancellato, l'ho cancellato turno.
หนูก็รักษา กินฟ้าทะลายโจรนะพี่น้องคือว่าหนูก็กินแต่ฟ้าทะลายโจรกับวิตามินซีกับวิตามินดีก็เน้นน้ำร้อนน้ำอุ่นก็กินตามที่ทุกๆคนแนะนำมาเนาะจ้ะก็ขอบคุณหลายๆอันนี้เพิ่นก็มากิน <laughs> โอ้มากินพะนามาเล่นน้ำมือสระว่ายน้ำเนาะจ้ะทุกคน
E in poche parole è scaduto, è scaduto tutta la documentazione.
เล่นน้ำมือสระว่ายน้ำออกกำลังกายเพราะว่าบ่ได้ออกกำลังกายมาสิบวันแล้ว <laughs> มาเลยเล่นน้ำมาสิบวันแล้ว
Non gli è arrivato niente, no? Perché gli finisce
นางบอกว่าถ้าได้กักตัวโดนก็นี่นาง
Poche parole che succede
อยู่บ่ได้แน่นอนเนาะค่ะ
Facendo così viene fuori tutta la mia documentazione.
เอาเลย saluta
Viene fuori la mia.